อ่ะ แล้วมันมีกรณีไหนไหมอ่ะที่ประกันจะไม่คุ้มครองนะคะ ถ้าเกิดรถถูกน้ำท่วมนะคะ วันนี้ต้องฟังเลย สิ่งแรกเลยนะคะ ที่ประกันจะไม่คุ้มครองนะ ถ้ารถเราน้ำท่วมนะคะ คือเรายังจ่ายเบี้ยไม่ครบ หรือยังไม่ได้ชำระเบี้ยนะคะ ก็ ก็ไม่อยู่ในเงื่อนไขที่จะให้ความคุ้มครองตั้งแต่แรกนะคะ นี่เจ้าของต้องดูดีๆนะ สองก็คือ การที่รถถูกน้ำท่วมเนี่ย มันไม่ใช่ มันไม่มีคู่กรณีไง มันไม่ใช่การชนแล้วมีคู่กรณี อย่างนี้เป็น เป็นการเรียกรับความเสียหายที่เกิดไม่มีคู่กรณีนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องมีการเสียค่า excess หรือว่าค่าเสียหายส่วนแรกก่อน ผู้เอาประกันเนี่ยจะต้องจ่ายเองประมาณ หนึ่งพัน สองพัน หรือ สามพัน แล้วแต่ที่ระบุไว้ในกรมธรรม์นะคะ คือถ้าจ่ายค่าค่าเสียหายส่วนแรกอันนี้แล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่เงื่อนไขในการให้ความคุ้มครองต่อไปนะคะ สาม อุป- อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะคะ เช่นเครื่องเสียงชุดแต่งที่มันไม่ได้อยู่ในความคุ้มครองตั้งแต่แรกนะคะ ที่เราไปทำเพิ่มมา สิ่งเหล่านี้จะเคลมได้นะคะ ก็ต่อเมื่อคือเราได้แจ้งกับ กับบริษัทประกันไว้ตั้งแต่แรกว่ารถเราเนี่ยมีชุดแต่งเหล่านี้ตั้งแต่ก่อนทำประกันแล้วนะคะ มันถึงจะอยู่ในความคุ้มครองนะ เช่นเราเกิดทำประกันตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราแต่เราไปแต่งรถตอนหนึ่งกุมภาอะไรอย่างเงี้ย คือหลังจากที่มันคุ้มครองไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้แจ้งเพิ่มเติมอุปกรณ์ส่วน ส่วนควบเหล่านี้นะคะ เขาก็จะไม่ได้รับผิดชอบให้นะ เพื่อนๆ การติดแก๊สพวกนี้ก็เหมือนกันนะ ส่วนนี้ถ้ายังไม่ได้แจ้งตั้งแต่ก่อนที่จะตกลงเริ่มทำประกันกันเนี่ย ก็จะถือว่าไม่อยู่ในความคุ้มครองนะคะ สี่ คือเหตุน้ำท่วมเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะดูให้ความคุ้มครองเลยทันทีนะคะ เขาก็ต้องดูว่า เขาก็จะไม่คุ้มครองกรณีที่เราประมาทเลินเล่อนะคะ หรือมีส่วน ทำให้มันเกิดเหตุนะคะ <laughs> เช่นการนำรถไปวิ่งลุยน้ำนะ ข้างหน้ามันเป็นน้ำท่วมอยู่นะคะ ก็ยังฝืนขับเข้าไปกรณีแบบนี้นะคะ บริษัทประกันอาจจะต้องนั่งคุยยาวนะคะ อาจจะไม่ได้ให้อยู่ในความคุ้มครองด้วยซ้ำนะคะ เพราะเหมือนกับเรามีส่วนช่วยทำให้มันเกิดความเสียหายขึ้นนะคะ รู้ทั้งรู้แล้วก็ยังไปนะ กรณีแบบนี้ บริษัทประกันสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้นะคะ เขาไม่ผิดนะ เพราะว่าเมื่อเราพยายามฝืนดันทุลังที่จะเอารถเข้าไปอยู่ในจุดนั้นที่น้ำให้เกิดความเสียหาย แตกหักบางส่วนต่างๆในตัวรถนะคะ ห้า กรณีที่รถถูกน้ำท่วมแบบนี้เจ้าของจะไม่สามารถเรียกร้องค่าเสื่อมราคาได้นะ ค่าสึกหรอของรถ ค่าน้ำมันเครื่อง น้ำมันทุกชนิดที่ต้องเปลี่ยนถ่าย ค่าแบตเตอรี่กับค่ายางรถที่ฉีกแตกเขาอาจจะจ่ายให้ครึ่งนึงนะ หรือว่าลองปรึกษา ตัวแทนบริษัทประกันดูอีกทีได้นะ ว่าบริษัทที่เราซื้อไว้เนี่ยเขาให้ความคุ้มครองส่วนนี้ยังไงนะคะ ถ้าอยู่ในความคุ้มครองที่จะส่งซ่อมอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา อันสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ในเงื่อนไขทุกอย่างเลยตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่าเกิดไม่มีความเป็นปกติในการติดต่อกับบริษัทประกันในความรับผิดของบริษัทประกันนะคะ ก็สามารถโทรไปที่ หนึ่งหนึ่งแปดหก สายด่วนประกันภัยนะหากไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ ก็สรุปไว้ให้นิดนึงสำหรับประกันประเภทอื่นๆ อาจจะยังมีหลายๆกรณีนะคะ ที่แม้จะไม่ใช่ชั้นหนึ่ง แต่ว่าเขาก็ให้ความคุ้มครองเรา กฎหมายบอกไว้เลยนะคะว่ารถทุกคันนะคะที่ทำประกันไว้นำไปวิ่งในท้องถนนขณะที่มีน้ำขัง แต่ว่าคลื่นน้ำเนี่ยทำให้รถที่ขับมาปกติเนี่ยไปกระแทกกับคนบาดเจ็บ หรือกระแทกกับบ้านเรือนทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายอะไรแบบเช่นนี้สามารถเคลมได้นะ แม้ว่า รถของคุณจะไม่ได้ทำประกันชั้นหนึ่งก็ตามนะคะ เพราะอยู่ในเงื่อนไขของการคุ้มครองบุคคลภายนอกอยู่นะ แล้วก็คปภ.กำหนดไว้เลยว่าจะต้องให้ความคุ้มครองในส่วนนี้กับรถทุกคันนะคะ ที่ทำประกันภัยและขับรถบนท้องถนนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากเซฟยูไว้ในใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยค่ะ